โอ้ย
โอ้โห ร้อนเลยอะ
อุบัติเหตุครับพึ่งครับเขาพึ่งอีกแล้ว เขาพึ่งครับเขาพึ่ง
ไรสด
อุบัติเหตุครับเขาพึ่งครับเขาพึ่ง
ไปยังไงวะเนี่ย
ตู้คอนเทนเนอร์ครับ หลุดออกจากแม่ครับไหลลงมาแล้วครับ คนขับปลอดภัย
นั่นไหนแม่มัน
แม่จอดอยู่ข้างบน รถติดนิดนึงครับ